ก็สวัสดีครับวันนี้พา เด็กๆมาเที่ยวกับคณะทัวร์ของทัศนศึกษาโรงเรียนวัดห้วงหินนะครับ วันนี้มาเที่ยวกันที่ ตรงนี้เขาเรียกอะไรล่ะ อนุสรณ์สถาน ท้าววชิราลงกรณ์นะครับ ก็บรรยากาศโดยรอบติดทะเล นะฮะ เข้ามาในค่ายของทหาร ตอนนี้จะไปไหนบ้างยังไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยว วันนี้มากัน3 คันนะฮะ วันนี้การ์ตูนกับฟิลก็มาด้วย วันนี้ก็ไปกัน ประมาณ 2-3 ที่นะฮะเดี๋ยว เดินไปเรื่อยๆก่อนไปตรงไหนกันบ้างเดี๋ยว ผมจะบอกเป็นระยะระยะแล้วกันนะฮะ บรรยากาศโดยรอบในเขตทหารนะเรียบร้อยดีนะ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะฮะ บรรยากาศสวยมาก มากๆเลย เหมาะน่าพักผ่อนมากๆเลย ก็มีร้านค้ามีของฝากนะฮะตรงฝั่งนู้น เห็นฝั่งชายทะเลน่าพักผ่อนมากๆเลย ตรงฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นเป็นศูนย์อาหารนะศูนย์อาหาร แดดก็ใช้ได้เลยครับวันนี้ นี่ขนาดช่วงเช้ายังเริ่มร้อนละ
จาน จาน เดี๋ยวโอเคร้านนี้ไง
เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวถึงเพีย ใจอีกที ก็ตอนนี้เราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะฮะมาฝั่ง ชายทะเล มาฝั่งชายทะเลนะฮะ โอ้บรรยากาศสวยมากๆเลย อ๋อมีร้านค้า มีร้านกาแฟอเมซอนด้วยนะ ฝั่งนี้เขาเรียกว่าหาดเตยงามนะครับหาดเตยงาม อันนี้เรามาอยู่ตรงโอ้โหอย่างเงี้ยฮะ บรรยากาศเยี่ยมมากเลยสวยมากๆนะครับ ชายหาดสวยมากๆเลยนะฮะ จะพาไปดูบรรยากาศตรงนี้หน่อย นี่เป็นไงครับ ชายทะเล บรรยากาศดีมากๆนะฮะ ชายทะเลชายหาดสวยมากๆเลย เดินกันต่อนะ อันนี้ก็เป็นคุณครูที่พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ
อะไรพี่โดง พี่โดงแม่มาป่ะ
น้ำทะเลน่าลงไปเล่นมาก สะอาดมากๆเลยฮะชายหาด ก็พอดีตรงฝั่งนี้เอารถเข้าไม่ได้นะฮะรถบัสใหญ่เข้าไม่ได้ก็เลยต้อง ให้เด็กๆเดินกันมา เรื่อยๆ วิวตรงนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับในค่ายทหารฮะตอนนี้ ตรงโน้นมันจะมีคำว่า วชิระ ผา วชิราลงกรณ์ด้วยนะครับ นี่ก็เด็กๆทยอยเดินกันไปเรื่อยๆนะฮะ
เดี๋ยวก็เดินชนห้องน้ำนะ
ตอนนี้เดินมาเรื่อยๆฮะใกล้จะถึงแล้ว สุกัส วันนี้ทะเลสวยไหมครับ
สวยครับ
โอเค วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันครับเนี่ย
พิพิธภัณฑ์อะไรไม่รู้ครับโยธินอะไรสักอย่าง
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูข้างหน้า
อย่าบอกนะถ่ายคลิปอะ เล่นถ่ายคลิปกันทุกที
เดี๋ยวไปลง YouTube ให้ดู
นั่น
โอ้ยถ้าเดินไกลกันนั้นเนี่ย
<laughs> ก็ตอนนี้เราเดินกันไปเรื่อยๆนะฮะ
ดีนะที่มัน เย็นหน่อย
ก็ไกลเหมือนกัน
โอ้ยนี่ทหารกัดนี่ใหญ่ปวดนะพี่ กัดเลยอ่ะ โอ้ยถ่ายกัดเลยอ่ะ
ไกลเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดินไปเดินมา ยังไม่รู้กาฟิลกับการ์ตูนอยู่ไหนนะฮะกาฟิลไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้ ก็ เดินไปเรื่อยๆ ภูเขาฝั่งนั้นสวยนะ ตึกอาคาร ตอนนี้มาถึง ถนนวิถีขุนพลวิถีขุนพลนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรน่าจะเป็นอนุสรณ์สถานหรือเปล่านะฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกันผม ก็ไม่เคยเข้ามาเหมือนกันนะครั้งแรก แต่ชอบบรรยากาศมาก บรรยากาศดีมากๆเลยครับ จะได้เดินกันมาสักพักนะ ก็ ไกลถึงละ ชื่อเต็มๆนะครับก็ พิพิธภัณฑ์ทหารนาวิกโยธินนะฮะ ก็พาเรามาดู ประวัติต่างๆที่เกี่ยวกับนาวิกน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกัน เป็นรถถังปืนใหญ่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะฮะ สวมหน้ากากนะครับมีป้ายเตือน สวมหน้ากาก ตอนนี้เราจะเข้ามาข้างในแล้ว
ไปดูจมูกไปไหมไปไหมไปท่าน
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ขออนุญาตครับ พาเด็กๆมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน เมื่อได้เป็นนยสักครั้งไซ ฝังหฤทัยเป็นวายปราณฮะ สวัสดีค่ะลูก เก็บภาพประวัติศาสตร์ไปเรื่อยๆนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ นำดีตามดี เป็นคำสั้นๆแต่มีความหมายลึกซึ้งนะฮะลอง พ่อหลวงรัชกาลที่9ของเรานะฮะ ตรงนี้เป็นห้อง เครื่องยศเครื่องทรงต่างๆนะฮะ ว่ามี ความหมายว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นชุดพระราชพิธีนะพระราชพิธี ทหารมารีน อันนี้เป็นเข็มแสดงวิทยาฐานะนะครับหลักสูตรต่างๆ อันนี้ก็ เครื่องแบบทหารเรือนะ บรรยากาศภายในนะ ก็ ใครอยากมาต้องลองมาชมกันดู ผมจะไปห้องต่อไปแล้วกันนะ นี้เราไปฟังนะครับมาเจอกับพวก รถที่ใช้ในการทหารนะพวกเครื่องบินรถถังต่างๆนะฮะ ตอนนี้เด็กๆก็
นี่รัชชานนท์มานี่
<laughs>
กลัวจริงๆเลย มานี่เลยบอกให้ตามเพื่อนอยากลงเหรอ โอ้ยยังไม่บอกครัวคะหายไปทำไงอ่ะ
อันนี้เป็นปืนอาร์มสตรองนะฮะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินบ้างคำว่าอาร์มสตรอง ตอนนี้เด็กๆก็ ตะเวนดูกันไปเรื่อยๆนะฮะ คนไหนชอบตรงไหนก็ดูกันเอาเอง แม่แล้วก็ฟิลไปไหน ฮะ
หาอยู่ไม่เจอ
โอเค นี่ก็ปืนนะให้เยอะเลย นี่คุณครูฮะคุณครูที่พามา ยังหากาฟิลไม่เจอนะครับตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้เป็นรถถังฮะที่เคยใช้อยู่นะ102ก็ตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยว เจอตัวแล้วกาฟิล หาตัวตั้งนานกว่าจะเจอตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาถ่ายรูปฝั่งนี้นะครับฝั่งที่เป็น ก็ต้องเรียกว่าอะไรอนุสรณ์สถานแล้วเนาะประวัติต่างๆของนาวิกโยธินนะครับ
นี่อะไรเนี่ย
ตอนนี้เด็กๆก็หาทำเลถ่ายรูปกัน แต่สวยมากๆนะฮะวิวโดยรอบสวยมากๆเลยต้องเรียกว่าสวยมากๆ เดี๋ยวผมถ่ายรอบๆให้ดูนะ นี่ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวก ที่เราผ่านมาเมื่อกี้ นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อน ตอนนี้นะจัดเด็กอยู่จัดเด็กนักเรียนให้นั่งเป็นแถวอยู่เดี๋ยวจะถ่ายรูปกันนะ ผมขอ รอด้านนอกก่อน นะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไป ก็ สำหรับตรงส่วนนี้ก็น่าจะ จบแค่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไป ไม่แน่ใจว่าพิพิธภัณฑ์ปลาหรือว่าพิพิธภัณฑ์เต่านะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อ ก็ณจุดนี้ก็จบตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะกำลังจะออกจากค่ายนาวิกโยธินนะครับ ผ่าน ก็เดี๋ยวจะไปที่ไหนกันต่อก็ติดตามต่อครับ